ความปรารถนาดีความคาดหวังมันไม่ควรมาในรูปแบบของการยัดเยียดทางเลือก หรือยัดเยียดความต้องการให้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น
อืม อือฮึ
มาคาดวงคาดหวังกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าจะดีที่สุดแล้วก็คือถามไถ่อะรับฟังว่าโอ้ขาดเหลืออะไรไหมลำบากเรื่องอะไรอึดอัดใจอะไรระบายได้นะ
อืม
อยาก
อือฮึ
ผัดเวรไหมอะไรเงี้ย
อือฮึ
หรือจริงๆอะคนรอบข้างเขาจะมีความคาดหวังอีกรูปแบบนึงกับคนดูแลนะก็คือ สมมติเห็นพายดูแลแม่ก็จะคาดหวังว่าพายนี่แหละคือหนึ่งในคนเดียวเลย ที่จะต้องดูแลแม่ไปอีกจนกว่าจะส่งแม่ขึ้นสวรรค์สมมติแม่ไม่ได้เสียตอนป่วยได้สิบเอ็ดปี แม่จะอยู่ไปอีกยี่สิบห้าปีในสภาพติดเตียงสามสิบปีก็เป็นพายคนเดียวนี่แหละที่จะต้องดูแลไป ถ้าแม้แต่ตัวเราเองอะเรายังไม่ชอบการทำอะไรที่ไม่มี deadline หนักและไม่มี deadline เหมือนบอกว่าเธอต้องเรียนหนังสือทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดเลยไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่หยุดปีใหม่ไม่หยุดสงกรานต์ไม่หยุดอะไรทั้งนั้น แล้วไม่ได้เรียนแปดโมงถึงห้าโมงนะเธอเรียนแปดโมงถึงแปดโมง แปดโมงถึงแปดโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ทุกวันอะแต่ไม่บอกด้วยนะว่าจบเมื่อไหร่ฟังนี้แล้วอยากทำปะเนาะขนาดเป็นตัวเราเองเรายังไม่อยากทำแล้วเราคาดหวังให้คนอื่นเธอเท่านั้นที่ต้องทำสิ่งนี้ไปตลอดอะทำได้ยังไงถ้าคุณกำลังคาดหวังให้ใครสักคนยืน standby ทำสิ่งนั้นไปตลอดลงไปช่วยเขาทำค่ะ ไปผัดไปรับไปช่วยกันเออสายป่านการดูแลมันก็จะได้ยาวและที่สำคัญที่สุดนะ you อาจจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ทำให้ you เข้าใจคนดูแลมากขึ้นว่า อ๋อพอมาอยู่ตรงนี้ด้วยตัวเองนะมาลองเช็ดอึเปลี่ยนถ่ายมาลองดูกับความดื้อแบบเนี้ยมันได้เข้าใจมุมมองมากขึ้นด้วยอันเนี้ยก็ น่าช่วย adjust กันได้